ก็กกพเขาก็ทำหน้าที่ตามปกติของเขานะครับ แต่ว่าทั้งหมดก็อยู่ที่ รัฐบาลกระทรวงครับ ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่ แล้วก็เอาเป็นว่า ไม่ไม่ขึ้นไปสูงขนาดนั้น นะครับ แต่ว่าปัจจัยสำคัญคือราคาแก๊สในตลาดโลกตอนนี้มันขึ้นสูง นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็ดีมานด์ก็ขึ้น เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เราต้องปรับ จริงๆก็ไม่มีใครอยากปรับหรอกแต่ว่า ทุกคนต้องอยู่ได้นะเราก็พยายามปรับให้น้อยที่สุด นะครับ แล้วก็ในส่วนของเขาเรียก ภาษาเขาเรียกกลุ่มเปราะบาง ก็คือกลุ่มที่ใช้ไฟ ไม่เกินสามร้อยหน่วยเนี่ยก็จะได้ราคาหนึ่ง
รัฐมนตรีได้คุยกับทางกกพแล้วใช่ไหมคะเรื่องเรื่องนี้ว่าไม่น่าจะ
ครับก็ก็ได้หารือกันในเบื้องต้นแล้วครับ
จะจะเข้าครม.อังคารหน้าเลย
ยัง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 ตอบไม่ได้ เพราะว่าผมไม่อยากเข้าทีละเรื่อง นะอยากเข้าเป็นทีเดียวพร้อมไปเลย แต่ต้องยังไงก็ต้องก่อนก่อนครบกำหนดอ่ะ
เมื่อวานเมื่อวานนายกบอกว่าอยากเห็นตัวเลขสี่บาทเอ่อสี่บาทสิบตังค์นะเป็นมันเป็นไปได้ไหมครับท่าน
มันก็มีความเป็นไปได้ แต่ว่ามันต้องการการปรับลดค่าไฟมันไม่ใช่บอกเราจะลดเท่านั้นเท่านี้ เพราะมันจะมี มีปัจจัยและมี คนที่เข้ามาเกี่ยวคนหมายว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ การปรับลดค่าไฟมันไม่ใช่ว่าอยู่หน่วยงานเดียวหรือปัจจัยเดียว มันมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็วางเป้าพยายามให้ถึงเป้าที่วางไว้ นะครับ แต่การจะไปถึงเป้านั้นเนี่ยมันจะต้องไป ปรับลดหรือว่าไปปรับปรับเปลี่ยนหลายๆหลาย factor หลายปัจจัยนะครับ ต้องพยายามจะพยายามทำให้ ให้ได้ แล้วก็หรือไม่ก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับ
ลุงตู่ไปเป็นองคมนตรีแล้วฮะแนวทางพรรคที่จะยึดเหนี่ยวฐานเสียงเดิมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปอะครับ
ก็ที่ผ่านมาเราตอนเริ่มต้นพรรคก็ไม่ได้มีท่านอยู่ นะครับ แล้วท่านก็ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไประยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับพรรคก็เดินหน้าตามปกตินะครับ ทุกคนก็ทำงานทางการเมือง ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก็พยายามทำหน้าที่ที่ดีทั้งในส่วนของดูแลพรรคและดูแลพี่น้องประชาชนในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ครับ
ในข้างหน้าเราอาจจะต้องเปลี่ยนจุดขายเนี่ยเราเราจะมีจุดขายอะไร
ไม่ครับจุดขายของเราคือความเป็นสถานเป็นพรรคการเมืองที่ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่คือจุดขายหลักครับ
อืม เห็นเห็นบอกว่าประชาธิปัตย์เขาถ้าเกิดว่าได้หัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่จะไหลมารวมไทย
ไม่ทราบครับ อันนี้ผมไม่ทราบไม่มีความเห็น
คือเราเราก็เปิดรับอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ยังไม่มีความเห็นใดๆครับ อะไรยังไม่เกิดไม่พูดครับ โอเคนะ
ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ